ใน EP นี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำเคสที่เรียกว่าสวยงามสำหรับการนำไปประกอบเพื่อนำมาตั้งโชว์บนโต๊ะคอมของเราเคสคอมในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้โต๊ะของเราเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นได้ วันนี้จะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูครับ ตัวแรกนะครับเรามาเริ่มกันที่เจ้าตัวเคส Thermaltake AH T600 เคสคอมที่ได้แรงบันดาลใจจากเฮลิคอปเตอร์นะเป็นเคส Full Tower ที่รองรับเมนบอร์ดนะตั้งแต่ eATX ได้สบายเลย แล้วก็ติดกระจกฝาข้างเคสหนาถึง 5 มิลลิเมตรเลยนะดูดีมีสไตล์สุดๆเลย ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจะมี Front I/O Panel นะครับที่ติดตั้งไว้ขอบบนของเคส ส่วนสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยนะครับเขาก็จะมี USB Type C 3.1 มาให้ 3.0 มาให้ USB 2.0 พอร์ต Audio ส่วนด้าน Expansion Slot ทั้งหมดก็จะมี 8 ช่องครับด้านหลังเคส โดยที่ถูกออกแบบให้สามารถถอดติดเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนได้เลือกได้ตอนที่เราจะประกอบคอมพิวเตอร์นั่นเอง หรือว่าใครนะครับจะเอาไปติดตั้งชุดน้ำเปิด หรือว่าแบบชุดน้ำปิดสำเร็จรูปเนี่ยสามารถเติมเข้าไปได้สบายๆเลยเรียกว่าถูกใจสายแต่งคอมหรือว่าใช้งานเดิมๆก็ได้เหมือนกันเลย ต่อมามาดูตัวที่2นะครับคือเจ้าตัว AZZA Pyramid 804V ตัวนี้นะครับเป็นเคสคอมที่ดีไซน์แหวกแนวเลย เพราะว่าทางบริษัทดีไซน์เนี่ยเขาอยากทำให้ทรงเป็นพีระมิดที่เป็นโครงอลูมิเนียมทำเป็นกระจก tempered glass 4บานเลยเนาะแล้วก็สามารถติดตั้งเมนบอร์ด ATX ได้นะครับส่วนที่เป็น eATX ต้องมีความกว้างไม่เกิน 280มิลลิเมตรนะครับเนี่ยใครอยากจะหา eATX มาใส่เนี่ยก็ต้องลองดูไซส์กันสักนิดหนึ่งส่วนการ์ดจอที่รองรับนะครับเขาก็รองรับสูงสุดถึง 280มิลลิเมตรเลย แต่ก็ต้องบอกว่าดีไซน์ตัวนี้เนี่ยสวยงามมากๆเลย มันเป็นเคสหนึ่งที่ผมว่าเราสามารถนำมาโชว์ได้เป็นอย่างดีนะ แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะอัดพวกชุดน้ำอะไรอย่างนี้เยอะจนเกินไป พอมันเต็มแล้วเนี่ยผมว่าทางด้านบนของตัวเคสเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดได้สักเล็กน้อยนะ สิ่งที่เขาให้มาด้วยเนี่ยเขาก็จะให้พัดลมมาเลยทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะ แต่ถ้าใครเนี่ยใช้ซิงค์ลมนะควรใช้รุ่นที่สูงไม่เกิน 95มิลลิเมตรหรือว่าใครใช้ชุดน้ำเนี่ยก็จะดีกว่านะครับเพราะมันจะดูแบบ clean ดูเรียบมากกว่าเยอะเลย เจ้าตัว AZZA Pyramid เป็นเคสคอมที่สวยแล้วใครก็ต้องมองอย่างแน่นอน อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับไม่มีไม่ได้เลยนะ ผมว่าตัวนี้ยังไงใครหลาย ๆ คนน่าจะเคยเห็นนะครับ คือเจ้าตัว Cooler Master Cosmos C700P Black Edition มีดีไซน์ที่เรียบร้อยเป็นหลักนะครับ แต่ว่าเมื่อดูแล้วเนี่ยมีความสวยอลังการเรียกว่าจัดเป็นหนึ่งในนั้นที่ใครหลาย ๆ คนควรจะหาไว้ได้เลย ว่านอกจากมีคานที่เอาไว้ยกแล้วนะครับ เพราะว่าเคสตัวนี้มันใหญ่เหลือเกินนะครับ เพราะเป็นแบบ full tower เลยนะทางด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะมีที่รองเป็นเหมือนแบบเท้าสกีที่ผมว่าถ้าใครที่อยากจะหามาใช้งานนะผมว่าเป็นเคสหนึ่งที่เท่มากๆนะครับ แต่ว่าอยากให้ดูธีมบนโต๊ะของเราด้วยนะครับ ถ้าเป็นธีมแบบโทนเรียบหรูดำเทาอะไรอย่างงี้ครับดำขาวผมว่าอันนี้ก็แต่งได้นะ เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนลองดูนะว่าถ้าทุกคนไม่ได้รู้สึกว่าเคสคอมเนี่ยมันจะเป็นต้องใหญ่ขนาดนั้นไหมนะครับบางทีทุกวันนี้ปัจจุบันเนี่ยเราพยายามจะแข่งกันเล็กลงนะครับเราพยายามจะเป็น portable ได้มากที่สุดเคสใหญ่เนี่ยบางทีมันก็ทำโต๊ะเราแอ่นได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนลองตัดสินใจกันดูครับว่าเคสใหญ่แบบนี้เนี่ยมันจะคุ้มค่าคุ้มราคากับสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับใน EP นี้ที่เรามาแนะนำเคสกันนะครับใครที่คิดว่าเคสคอมนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งที่ทำให้โต๊ะของเราเนี่ยมันดูดีมากยิ่งขึ้นได้นะลองตัดสินใจกันดูครับว่าเคสแบบ full tower หรือว่าเคสที่เป็นแบบเท่ๆแบบนี้นะครับมันจะเหมาะกับโต๊ะของเรามากน้อยเพียงใด ใครที่หาอะไรแบบไหนอยู่นะครับหรือว่าใครใช้เคสอะไรที่แบบว่า เท่ๆกันอยู่เนี่ยนะครับก็อยากให้มาแนะนำมาป้ายยากันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับ EP นี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าบ๊ายบายครับ